การมาฮ่องกงเนี่ยนอกจากเรื่องมามูมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ เรื่องอาหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากๆสำหรับการมาฮ่องกงครั้งแรกของผมในคลิปนี้ จะยังไม่ได้พาเดินถ่ายรูป แต่จะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันครับ โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราไปเช็คอินแล้วก็ ไปนอนมาที่โรงแรมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่าน Tsim sha Tsui นะครับผมเราก็พักกันย่านนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นชื่อให้เหมือนกับเพิ่งได้มิชลิน ก็เป็นร้านเล็กๆอบอุ่นดีนะครับ อากาศตอนนี้ไม่หนาวไม่ร้อนเย็นนิดนึงที่สั่งไปเมื่อกี้เป็น น่าจะบะหมี่เกี๊ยวนะฮะแล้วก็มีเนื้อราคาก็ประมาณ 64 เหรียญราคาไทยก็คูณ 4เข้าไปประมาณนั้นครับ นี่ก็คือ บะหมี่เอ็นเนื้อนะครับ ก็คือเอ็นแบบเอ็นเลยทีเดียว ทำท่าแบบที่เขาทำกัน แต่ไม่รู้ทำทำไม หอมไหมก็หอมอยู่ เดี๋ยวลองกินก่อนนะครับ ลองชิมน้ำซุปกันก่อน ไม่ต้องปรุงนะครับ ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆ ร้านต่อมาคือร้าน Cheung Hing Kee ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในย่าน Tsim sha Tsui นะ ก็เป็นย่านที่หลายๆคนเวลามาฮ่องกงเนี่ยก็จะมาพักที่นี่นะครับ เป็นร้านที่คนต่อแถวเยอะกันตั้งแต่เช้าเลยนะ เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้จักร้านนี้เหมือนกันนะครับ ร้าน Cheung Hing Kee เนี่ย ร้านนี้โด่งดังเรื่องเสี่ยวหลงเปาทอดนะ แล้วก็ถูกจัดให้อยู่ในมิชลินไกด์ของฮ่องกงด้วย เมนูก็จะมีตามภาพที่เห็นเลยนะ ที่ผมชอบคือตอนยืนรอคิวเนี่ยเราก็จะเห็นในร้านเขาทำอาหารให้เราแบบสดๆใหม่ๆเลย เมนูที่ผมสั่งก็จะง่ายๆนะ ก็เป็น signature bun นะครับ ต่อมาอยู่ที่ร้านไคกี่นะครับ ก็เป็นอีกร้านที่มีชื่อเสียงในย่าน Tsim sha Tsui เหมือนกันนะ สังเกตได้ว่าผมรักการกินบะหมี่มากๆนะครับ โอเคครับ เช้านี้เราก็ตื่นมาที่ย่านเดิมนะครับ Tsim sha Tsui วันนี้ตื่นสายหน่อยนะ โอเค แล้วก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ชื่อร้านตามนี้ อ่านไม่ออกเหมือนเดิม ฮะ3 2 1 Kai Kee <laughs> ชื่อร้าน Kai Kee มากินตามพี่บาสโกเวนโกนะครับ ขออนุญาตพูดถึงให้อัลกอริทึมดัน feed เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันก่อนนะเขาบอกว่าลูกชิ้นปลาลูกชิ้นรวมอะไรอย่างงี้น่าจะอร่อย แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อน ไป โอเคนะครับ ถ้วยใหญ่มาก นี่เป็นพวกลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็ เนื้อตุ๋นนะครับอยากให้ดูเนื้อตุ๋นแบบคีบปุ๊บขาดปั๊บ เดี๋ยวดูเนื้อตุ๋นนะ ดูดิ มันตุ๋นมาดีมากเว้ย มีความติดเค็มนิดนึงเหมือนเกลือ เหมือนหมักเกลือ แต่ไม่รู้ว่าหมักอะไรนะ โอเค ก็จะมีเกี๊ยวกุ้งทอด เก็บโต๊ะดังมาก สุดๆให้รู้ว่าทำงานหนัก น้ำจิ้มมีความจืดผสมจืดนิดนึงนะครับ มันมีความจืดที่มากกว่าจืดนิดนึง ไม่ดู มันมีความเค็มติดเค็มแบบปลายๆมีติดเค็มปลายๆนิดนึง อันนี้คือลูกชิ้นปลาหมึก ได้มาจากจานนี้
แต่สิ่งนี้เค็มเลยแต่ลูกชิ้นไม่เค็ม
มันดูเหมือนไม่เค็มด้วยแต่มันมีความเค็มลองกินลูกชิ้นปลาหมึกดู เด้งมาก มีปลาหมึก มีสาหร่าย ต่อมาเป็นร้านบุฟเฟ่ชาบูร้านเดียวของทริปนี้เลยนะ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้อยู่ในแผนว่าอยากจะกินร้านนี้กันเลยนะครับ แต่เพื่อนก็ไปเสาะแสวงหามาได้นะครับ ผมก็คิดว่ามาฮ่องกงทั้งทีก็อยากจะลองนะ ก็เลยตอบตกลงแบบไม่คิด สำหรับการคิดราคาของร้านนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ เพราะว่ามันเป็นการคิดราคาแบบว่าเหมือนเราเข้ามาในช่วงเวลากี่โมงแล้วจะได้เป็นราคาไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ กลับจากเคนเนดีทาวน์แล้วตอนนี้กลับมาอยู่ที่ Tsim Sha Tsui เราอยู่ที่ร้าน Master Beef เพื่อนเลือกมา อยู่ๆก็คิดกันว่ากินชาบูไหม เราก็ตกลงแบบรวดเร็ว เพราะอยากกินมาก หิว ร้าน Master Beef ก็เจรีวิวมาใน TikTok เหมือนกัน เพื่อนเจอ I love ลิ้นวัวมาก ลิ้นวัวแก เพิ่งรู้ว่าการที่เราถือกล้องมือขวาทำให้เราใช้ตะเกียบมือซ้ายได้เฉยเลย ขอตัวไปกินก่อนนะครับ น้ำจิ้มหวานมาก พอใส่กระเทียมไปซ่าเลย ขอบคุณครับ ก่อนนอนคืนนี้มาแวะพักกินข้าว ร้านอะไรไม่รู้ เดินผ่านอยู่แถวที่พัก Tsim Sha tsui เหมือนเดิม นี่เมนูอะ ผมเลือกเป็นตัวนี้นะ อันนี้ ปกติกินเครื่องในได้อยู่แล้วเลยอยากลองกินดู ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 15 โอ้ thank you
Welcome.
จานผมมาเสิร์ฟพอดีนะ ก็ เป็นเครื่องในนะ เป็นเครื่องในวัว ออกหวาน โอเคนะ ตามธรรมเนียมครับ ชน ตอนนี้เราก็กลับมาที่ Tsim Sha tsui แล้วนะ หลังจาก ไปไหว้พระมา ร้านเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะ ตอนนี้ น่าจะเป็นสั่งเป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับ ข้าวหน้าเนื้อราดไข่นะ ราคาก็58เหรียญนะครับ โอเค อุ้ยมาแล้วครับผู้ชม ลองชิมกันเลยครับ อุ้ยข้าวเขาน่ากินนะเนี่ย ข้าวก็น่ากินนะ ยอด มันคือข้าวหน้าไข่ ผมสั่งไปว่าเนื้อ นุ่มมาก มันคือเนื้ออบเว้ย มันคือเนื้อนึ่ง ไม่ใช่เนื้ออบ เนื้อนึ่ง มันคือเนื้อนึ่ง อร่อย คือถ้าเป็นเนื้อตุ๋นเนี่ย มันจะมี ลักษณะเนื้อมันจะอีกแบบนึง แต่นี่คือมันนุ่มเหมือนกับ เราคิดว่าเรากินร้านราดหน้าเอ็มพายที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย มันจะนุ่มแบบนั้นเลย โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ ธรรมเนียมช่องที่เพิ่งเป็นธรรมเนียมใหม่นะฮะ ชนข้าว เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ ระหว่างกินเกี๊ยวเมื่อกี้ เขาขยับโต๊ะ ปรากฏว่า น้ำหก ขยับแรงมาก ขยันทำงานนะ เก็บโต๊ะดังมาก สุดๆ ให้รู้ว่าทำงานหนัก